สวัสดีครับพี่น้องเย็นนี้มาอัปเดตอากาศกันหน่อยนะครับในวันที่ ยี่สิบ คือวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เย็นค่ำดึกนะครับพรุ่งนี้ฝนก็จะเริ่มกลับมาตกนะฮะ กลับมาตกเพิ่มขยายพื้นที่แล้วก็วันถัดๆไปก็จะกระจายตัวได้ดีขึ้นกว่าวันพรุ่งนี้และก็อีกสองวันที่ผ่านมานะครับด้วยปัจจัยอะไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันมีพี่น้องหลายท่านนะฮะส่งคำถามเข้ามาในหลายคลิปนะฮะถามว่าเมื่อไหร่พายุจะเข้านะฮะผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแรงขนาดว่าต้องถามหาพายุกันเลยเหรอครับ ก็ถ้าตามสถิติหนึ่งคาบรอบสามสิบปีนะฮะพายุหมุนเขตร้อนทางตะวันออกมักจะมาเยือนแถบแถบประเทศไทยก็ราวๆเดือนสิงหาคมนะครับ ตามสถิตินะฮะแต่ในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนหน้าก็ที่ว่ากันฝนน้อยๆก็เคยมานะครับแต่ก็นานๆครั้งนะฮะ ดังนั้นวันนี้ผมจึงขออนุญาตเล่าเรื่องนะฮะเส้นเส้นทางพายุเพื่อทบทวนความทรงจำกับพี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งครับ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่ต้นคลิปมานั้นมันเป็นชุดข้อมูลของ โนอาห์ ที่ติดตามการบันทึกสถิติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ ในการเคลื่อนที่ของพายุหมุนเขตร้อนทั่วโลกซึ่งเป็นแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่สร้างขึ้นเพื่อทำนายเส้นทางพายุหมุนนะฮะและนักวิจัยก็ระบุ ยืนยันข้อมูลเปรียบเทียบเชิงสถิติว่าพายุหมุนเขตร้อนนั้นต่อจากนี้ไปก็จะมีแนวโน้มที่รุนแรงขึ้นกว่าในอดีตฮะเหตุจากสภาวะอุณหภูมิของโลกที่เปลี่ยนไปคือร้อนขึ้นนั่นเองนะฮะ โดยชุดข้อมูลนี้แสดงเส้นทางของพายุหมุนเขตร้อนทั้งหมดตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือในรอบ เจ็ดสิบ ปีเรียกง่ายๆคือ เจ็ด ทศวรรษนั่นเองนะพี่น้อง แต่ละเส้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เริ่มตั้งแต่พายุดีเปรสชันฮะเขตร้อน หรือพายุโซนร้อนฮะแสดงเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆเห็นไหมครับพี่น้องโดยที่พายุเฮอริเคนหรือพายุไต้ฝุ่นนั้นจะเป็นสีเหลืองไปจนทั้งถึงแรงสุดก็คือสีแดงนะฮะซึ่งเรียงลำดับความเร็วลมและความรุนแรงตั้งแต่ระดับหนึ่งขึ้นไปจนถึงสูงสุดคือระดับห้านั่นก็คือสีแดงฮะซึ่งทุกท่านจะเห็นได้ว่าโดยทั่วไปแล้วพายุหมุนที่เกิดขึ้นเนี่ย มักจะมีจุดเริ่มต้นใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วก็เคลื่อนตัวกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆที่สำคัญไม่ว่ามันจะแรงเพียงใดนะฮะพายุนั้นก็จะไม่ข้ามเส้นศูนย์สูตรเห็นไหมครับ ตรงนั้นเราว่างเปล่าเลยเหมือนโซนนิ่งเลยนะฮะและถ้าหากเรามาดูภาพนิ่งๆกันนะฮะภาพนิ่งๆกันเส้นทางพายุในส่วนของทวีปเอเชียนะฮะเฉพาะเอเชียเราที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่นั้น พี่น้องจะเห็นว่าเส้นสีฟ้า สีฟ้าอ่อนนะฮะมักจะมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะนั่นก็หมายความว่าส่วนใหญ่ความรุนแรงของพายุนั้นจะอยู่แค่ depression ไปจนถึงโซนร้อนนะฮะ มีสีเหลืองสีแดงหรือไต้ฝุ่นบ้างแต่ก็ไม่มากครับโดยที่ประเทศ สิงคโปร์มาเลเซียตอนล่างและอินโดนีเซียตอนเหนือของประเทศอินโดนีเซียนะฮะเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยเจอพายุหมุนเขตร้อนมาก่อนเลยนะฮะเหตุเพราะว่าอยู่โซนลมนิ่งเส้นศูนย์สูตรนั่นเองเห็นไหมครับ แต่พื้นที่เหล่านี้ก็มีโอกาสฝนตกหนักน้ำท่วมได้จากการพาดของร่องความกดอากาศฮะแต่ลมไม่แรงฮะเรียกว่าตกแช่ตกนานว่างั้นเถอะก็มีโอกาสท่วมได้ในขณะที่พายุ ที่มีความรุนแรงในระดับไต้ฝุ่นขึ้นไปนั้นมักจะวิ่งเข้าหาประเทศที่อยู่แถบแปซิฟิกตอนเหนือนั่นก็คือญี่ปุ่นเกาหลีและจีนนะฮะโดยเฉพาะญี่ปุ่นนั้นถูกไต้ฝุ่นโจมตีบ่อยที่สุดฮะเนื่องจากเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเกาะแก่ง พื้นน้ำเยอะฮะจึงเอื้อต่อกำลังการเคลื่อนของพายุและก็อยู่ด่านหน้าทะเลแปซิฟิกตะวันตกเหนือด้วยพี่น้องดูคลิปเลยครับโดยปกติแล้วเรารับทราบกันดีอยู่เต็มหัวอกว่าหากเมื่อใดพายุก่อตัวขึ้นบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรนะฮะมักจะเคลื่อนที่ไปทางตะวันออก นะจากตะวันออกไปทางทิศตะวันตกตามทิศทางของลมค้าตะวันออกทั้งนี้เพราะลมค้าเป็นลมที่มาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีกปัจจัยหนึ่งก็คือการเคลื่อนของเบต้านั่นเอง beta drift นะฮะคืออะไรครับมันก็เกิดจาก เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดแรงโคริออลิสนะฮะกระทำต่อวัตถุต่างๆที่เคลื่อนอยู่บนผิวน้ำหรือเคลื่อนที่ไปเหนือผิวโลกเนี่ยครับโดยจะส่งผลให้พายุหมุนเคลื่อนที่หรือเป๋ไปจากเดิมฮะซึ่งพายุหมุนที่อยู่ในซีกโลกเหนือที่เราอยู่เนี่ยฮะ ก็มักจะเป๋ไปทางไหนครับพี่น้องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือฮะอันนี้พี่น้องทราบกันดีอยู่แล้วในขณะที่ช่วงต้นฤดูฝนนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงต้นเดือนสิงหาคมของทุกปีฮะ เป็นช่วงที่มรสุมเซาเวสมีกำลังแรงนะฮะอากาศมักจะดันสวิงขึ้นไปข้างบนนะทำให้มีการยกตัวหรือความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นมากครับบริเวณละติจูดกลางนั่นก็คือกลุ่มประเทศของประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นนั่นเองฮะความกดอากาศต่ำมากมายเหล่านี้ก็จะดูดพายุหมุนให้เข้าไปหานะและในช่วงเวลานี้นั้นสนามของลมแวดล้อมโดยรอบนะฮะมักจะเป็นลมที่พัดมาจากอะไรครับทิศตะวันตกหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะฮะตามแผนที่เห็นไหมครับซึ่งกำลังแรงกว่าก็จะเป็นผลให้อาจจะทำให้พายุหมุนเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกได้ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปนะครับโดยสนามของลมแวดล้อม พายุนั้นมันก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรครับพี่น้องลมเฉือนนะแรงลมเฉือนนั่นเองหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกวินเชียร์นั่นเองคือการเปลี่ยนแปลงความเร็วและทิศทางของลมในขณะนั้นหรือระยะสั้นนะฮะ ลมเฉือนแนวราบเนี่ยหรือความแตกต่างของความเร็วลมทิศทางในแนวนอนเนี่ยครับเมื่อพายุมีลมเฉือนวิ่งเข้ามานะก็มักจะทำให้อากาศที่ไหลเวียนอยู่บริเวณส่วนบนของพายุที่มีตำแหน่ง ฮะมีตำแหน่งอยู่บนสุดให้เคลื่อนไปจากเดิมฮะผลก็คืออะไรครับพี่น้องคือเมื่อลมเฉือนมาแนวราบนะเป็นทิศตะวันออกหรือมาทางซ้ายมือก็จะเกิดแรงกระทำต่อพายุทั้งลูกให้เคลื่อนไปทางทิศเหนือนะฮะตามภาพก็จะไปไหนก็จะไปทางนู้นฮะจีนเกาหลีญี่ปุ่น เพิ่มเติมนะครับเรื่องแรงเฉือนของลมนิดนึงนะครับพี่น้องโดยหลักแล้วอุตุนิยมวิทยาในประเทศที่ไต้ฝุ่นเข้าบ่อยๆนะฮะอย่างประเทศจีนหรือเกาหลีนะฮะเมื่อเกิดพายุที่มีทิศทางจ่อจะเข้าบ้านเขาเนี่ยเขาจะดูนะฮะดูอะไรครับดูแรงเฉือนของลมในแนวดิ่งหรือแนวตั้งก่อนเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการพัฒนาหรือทวีการทวีกำลังแรงของพายุหมุนเขตร้อนนั้นน่ะจะใช้ค่าแรงเฉือนในแนวดิ่งที่ค่อนข้างต่ำหรือน้อยฮะเพื่อให้แกนกลางของมันเนี่ยเต็มไปด้วยความอะไรครับความร้อนชื้นหรือความอบอุ่นนั่นเองเพื่อที่จะให้สามารถยกตัวลอยอยู่เหนือจุดศูนย์กลางการหมุนเวียนของพื้นผิวได้ฮะซึ่งจะทำให้กำลังแรงของ การหมุนคว้างของพายุนั้นมีกำลังต่อเนื่องฮะหากสภาพแวดล้อมนะสภาพลมแวดล้อมในขณะนั้นมีลมแนวเฉือนนะ ลมเฉือนแนวดิ่งเนี่ยกดลงมาสูงสูงนะพายุที่หมุนอยู่ฮะที่พัดอยู่ก็จะถูก ถูกลมเฉือนทำลายฮะทำลายฮะทำลายเฉือนแกนกลางออกไปทำให้อ่อนกำลังลงเนื่องจากการไหลเวียนของอากาศยกตัวขึ้นสู่ศูนย์กลางต่ำลงนั่นเองฮะ อุตุเขาก็เลยประเมินทุกขณะนะ เวลาตลอดเวลาพายุนี้มันเกิดแรงแนวดิ่งที่เท่าไหร่ฮะแรงเฉือนแนวดิ่งที่เท่าไหร่และแรงขึ้น หรือเบาลงเท่านั้นเองนะเนี่ยนี่เป็นหลักการของเขาเขาก็ดูแรงเฉือนแนวดิ่งเป็นหลักนะครับดังนั้นจากหลักการทิศทางของแนวลมเฉือนดังกล่าวในต้นฤดูหรือกลางฤดูฝนฮะประมาณการได้ว่านะฮะพายุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนะฮะมักจะออกทรงไปที่ไหนฮะ ไปที่ทางเหนือนะฮะทางเหนือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นก็คือไปทางนี่แหละกลุ่มประเทศที่ผมบอกนะฮะจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะและอีกกรณีหนึ่งที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนั่นก็คืออะไรครับเมื่อพายุเคลื่อนมาทางทะเลจีนใต้นะมุ่งตรงจะขึ้นฝั่งเวียดนามอยู่แล้วนะฮะ แต่อยู่ๆฮะพายุก็เบนออกนะหนีออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือหน้าตาเฉยนะฮะเคสนี้ก็มักจะเกิดขึ้นจากอะไรครับจากความกดอากาศสูงหรือลมหนาวที่เคลื่อนลงมานั่นเองนะพี่น้องจะทำให้ทำตัวเสมือนแบบว่าลมหนาวนี่มันก็คือตัวผลักนะฮะเหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกันนะฮะ ตัวผลักตัวขีดขวางนะไม่ให้พายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้ามาใกล้นะ แถมกระแสลมที่ไหลเวียนรอบบริเวณความกดอากาศสูงซึ่งวนตามเข็มนาฬิกานะฮะหมุนไปทางขวาเนี่ยครับอาจชักพาให้พายุหมุนเคลื่อนไปในแนวโค้งฮะ ไปรอบๆฮะเป็นขอบฮะขอบไซโคลนิกนะพายุว่าจะหมุนตามขอบไซโคลนิกหรือขอบความกดอากาศสูงนั่นเองฮะ โดยยกตัวอย่างเช่นหากมวลอากาศเย็นฮะเคลื่อน กดลงมาตรงๆนะเข้าแผ่นดินเวียดนามลาวไทยที่เราโดนลมหนาวตรงๆนะพายุก็วิ่งมักจะวิ่งไปไหนฮะเข้าฝั่งเลยเพื่อวิ่งเข้าไปที่ขอบมวลเย็นนั่นเองแต่ถ้าหากมวลเย็นนั้นเคลื่อนออกห่าง ฝั่งนะฮะมากลางทะเลจีนใต้แบบนี้ครับพี่น้องก็จะอาจทำให้พายุวิ่งโค้งอ้อมตวัดฮะแล้วก็ม้วนไปทางทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือไม่ขึ้นฝั่งนั่นเองฮะก็ดูถ้าลมหนาวมาซ้ายมาทางประเทศเราตรงๆพายุมีสิทธิ์วิ่งเข้านะ อย่างนี้คือเคสความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมานั่นเองนี่คือสาเหตุนะทำไมพายุแรงๆมักจะไปทางขวาบนนะพอเข้าใจนะครับดังนั้นเมื่อทุกท่านทราบเหตุและผลดังกล่าวนะฮะพอเข้าคร่าวข้างต้นนะเมื่อเราได้ยินข่าวเขาว่ากันว่านะเขาเล่ากันมานะช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีพายุมาบ้านเราท่านจะปักใจเชื่อหรือไม่ฮะถามใจตัวเองดูนะครับ โดยเรากลับมาดูเส้นทางอากาศและฝนกันในวัน พรุ่งนี้ฮะวันที่ยี่สิบมิถุนายนซึ่งจะยังคงขึ้นอยู่กับปัจจัยทิศทางการพัด ของลมสองระดับเช่นเคยนะครับโดยเราไปดูลมล่างกันก่อนนะจากโมเดลพื้นลมฮะจะเห็นว่าวันพรุ่งนี้นะฮะลมล่างเติมความชื้นช่วงเช้าถึงบ่ายครับพัดเป็นแนวลมมรสุมตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะ พัดลงมาแบบนี้ความชื้นน้อยฮะเวลากดลงมาเป็นแนว ตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยปกคลุมประเทศไทยไว้ทุกภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกและใต้นะฮะ ปกคลุมทุกภาคเลยนะครับพอตกเย็นเป็นไงครับพี่น้องลมเริ่มขยับพัดเสยเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะเฉียงขึ้นไปมากขึ้น ปกคลุมเหนือกลางอีสานนะตามแนวลูกศรสีดำนะฮะโดยที่ภาคใต้ลมล่างเติมความชื้นพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อนฮะตามพื้นสเกลสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมครับ มาดูทิศทางการพัดของลมบนกันฮะกันบ้างครับซึ่ง เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับของแท้ในการกำหนดทิศทางของการเคลื่อนและการตกของฝนฮะ จากภาพนะทุกท่านจะเห็นว่าพรุ่งนี้นะฮะวันที่ยี่สิบเนี่ยลมบนห้าร้อยเพกโตปาสคาลพัดเป็นสองแนวทางฮะด้านบนพัดเป็นทิศตะวันตก และก็ตะวันตกเฉียงเหนือพัดผ่านตอนบนฮะก็ได้แก่ภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกโดยที่ภาคใต้นะพัดเป็นทิศตะวันออกเข้าปกคลุมในช่วงเช้าถึงบ่ายเช่นกันพอถึงช่วงค่ำดึกเป็นไงครับ กับพัดแบบอ่อนแรงลงในทุกภาคนะฮะแทบจะไม่พัดนะฮะโดยภาคเหนือพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ก็คือพัดเสยเป็นแนวเดียวกับลมล่างนะฮะแล้วก็พัดสเปะสปะหลายทิศทางในภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกฮะโดยพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านภาคใต้ด้วยกำลังอ่อนตามแนวลูกศรสีเหลืองเห็นนะครับเมื่อทิศทางลมเป็นอย่างนี้ฮะก็จะมีผลทำให้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เพิ่มจากวันนี้นะครับเป็นค่ำดึกนะฮะส่วนใหญ่มันจะตกเย็นค่ำดึกตามทิศทางลมนะฮะทิศทางลมเอื้อเพราะการดันประสาน พัดของสองลมนะสองลมลมบนลมล่างเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมฮะตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฮะมีฝนได้ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ฮะจากแนวลมบนอ่อนและมีทิศพัดประสานยกขึ้นตกส่วนใหญ่ได้ในกรอบสี่เหลี่ยมบริเวณจังหวัดอีสานล่างฮะอีสานบนก็มีนครพนมอุบลราชธานี แล้วก็ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ ภาคกลางฮะก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่จากแนวลมล่างพัดเติมความชื้นผสานแนวลมบนช่วงเย็นค่ำดึกฮะในกรอบสี่เหลี่ยมตกส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีนะครับสำหรับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ในแนวลม ล่างนะฮะสาดเข้ามากรอบสี่เหลี่ยมนะฮะตรงแนวรับลมนะฮะชายหาดบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้ก็มีลมฮะมีฝนตามแนวพัดของลมสอบนะฮะลมล่างสอบกันบริเวณจังหวัด ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลฮะคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยไม่เกินหนึ่งเมตรฝั่งอันดามัน หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ